ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไร่เที่ยวนาครับพี่น้องนะครับ มาตรวจแปลงนานะครับ หลังจากที่นะครับ กรมอุตุนะครับเพิ่นแจ้งนะครับ จะมีฝนนะครับ ฟ้าคะนองครับพี่น้อง ช่วงวันที่ 25 ถึง 31 นะครับ ตุลาคมนะครับ พี่น้องนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ เกือบทั่วทุกภาคนะพี่น้องจะมีฝนนะครับ จะมีฝนนะครับ จะมีฝนลมแรงนะครับ ฝนตกนะครับ หนักเป็นบางพื้นที่ครับพี่น้องนะครับ มาตรวจแปลงนานะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ครับพี่น้องนะครับ นี่ ข้าวนะครับ นี่ก็อายุนะครับ เกือบ 120 วันแล้วครับพี่น้องนะครับ ข้าวหว่านวันที่นะครับ 6 กรกฎาคมนะครับ 2566 ครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ เขาออกรวงโดยที่ประเมินแล้วประมาณเนี่ย 90% แล้วครับพี่น้องครับนี่นะครับ ข้าวออกรวงประมาณ 90% แล้วครับ โดยประเมินโดยสายตานะครับเนี่ยนะครับ จับดูเมล็ดข้าวนี่นะครับนี่ จับดูเมล็ดข้าวก็เนี่ยแข็งแล้วพี่น้องนี่ เริ่มมีความแข็งแล้วเมล็ดข้าวนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย เมล็ดข้าวเริ่มมีความแข็งแล้วครับเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ นาแปลงนี้นะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ พื้นที่ 10 ไร่นะครับ ซื้อข้าวถุงมาครับพี่น้องนะครับ ซื้อข้าวถุงมาจากสหกรณ์การเกษตรนะครับ เกษตรสมบูรณ์นะครับ ถุงหนึ่งก็720 บาท น้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะครับ 25 กิโลกรัมนะครับ ใช้ทั้งหมด 6 ถุงนะครับ 6 ถุงก็ 150 กิโลกรัมนะครับ ตก 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ วิธีการทำนาก็ทำแบบนาหว่านน้ำตมครับพี่น้องนะครับ เอารถมาปั่นนา เอารถมารอบแรกก็คือนะครับ เอารถไถมาลากหางกันพี่น้อง ลากหางพลิกหน้าดินช่วงดินแห้งๆนะครับ ลากหาง ลากหางนะครับพลิกหน้าดินก่อนนะครับ พี่น้องนะครับไร่ละ700เสร็จแล้วก็มานะครับ สูบน้ำเข้าแล้วก็เอารถมาปั่นนะครับ ปั่นเป็นตมนะครับพี่น้องนะครับ แช่น้ำไว้ แล้วก็เปล่งน้ำออกเอาข้าวปลูกนะครับ ที่เราเอาลงน้ำไว้ 24 ชั่วโมง เอาขึ้นมาไว้บนบกอีก 48 ชั่วโมง พี่น้องข้าวมันก็จะนะครับ แตกหน่อครับพี่น้องแล้วก็ค่อยนำมาหว่านนะครับ ตกนะครับ 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตอนข้าวอายุ 1 เดือน 30 วันนะพี่น้องเราก็สูบน้ำเข้าแปลงนาครับพี่น้อง สูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ สูตร 16-20-0 นะครับ นาแปลงนี้ใช้ปุ๋ย 16-20-0 จำนวน 3 ถุงก็คือ ถุงหนึ่ง50 กิโลกรัมครับพี่น้อง50 กิโลกรัม จำราคาบ่ผิดตอนนั้นตา หัววัวคันไถนี่ไอ้ตา กระต่ายครับพี่น้องตากระต่ายครับพี่น้องนะครับตากระต่าย 16-20-0 นะครับน้ำหนัก50 กิโลนะครับ ใช้3 ถุงก็คือ150 กิโลกรัมต่อ10 ไร่นะครับ ราคาตอนนั้นจำไม่ผิดคือ 1,120 บาทครับพี่น้องนะครับ 1,120 บาทครับนะครับข้อดีของปุ๋ยสูตร 16-20-0 ก็คือ นะครับช่วงข้าวอายุ 1 เดือนนะพี่น้องนะครับ ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับเขาก็คือไนโตรเจนนะครับ ช่วยในเรื่องของใบลำต้นนะครับพี่น้องแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับพี่น้องตัวที่2นะครับช่วยในเรื่องของรากลำต้นครับพี่น้องนะครับ และกระบวนการเมตาบอลิซึม ของข้าวของพืชพี่น้องครับนี่นะครับนี่ นะครับนี่ ข้าวระยะช่วงนี้นะครับพี่น้องเนี่ยนะครับข้าวมันเริ่มก้มนะพี่น้องหางใสเขาเอิ้นหางใสขาวๆนะพี่น้อง ช่วงนี้บางคนก็เริ่มเปล่งน้ำแล้วพี่น้องเพราะว่าเป็นช่วงที่ข้าวเขาไม่ต้องการน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง นะครับคันย่านน้ำบ่แห้งกะ เปล่งน้ำออกจาก แปลงนานะครับ บางคนก็รอพุ่นละพี่น้องรอ ใบหวีพี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นว่า ใบเลี้ยงนะพี่น้องใบเลี้ยงตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเหลืองๆนะพี่น้องนี่นะสีเหลืองๆ แสดงว่าเขามันแก่แล้วเขาจังค่อย นะครับ รดน้ำออกจากแปลงนาก็ได้พี่น้องนะครับตอนนี้ก็คือใครว่า ข้าวจะใช้น้ำน้อยนะพี่น้องเขาจะกินน้ำน้อยนะพี่น้อง ถึงสิบ่มีน้ำขังในแปลงนา นะครับดินชุ่มๆอยู่เงี้ยนะครับกับบ่เป็นหยังเสียพี่น้องนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ฟ้าวพี่น้องนะครับบ่ฟ้าว นะครับบ่ฟ้าวแต่พี่น้องก็เดี๋ยวรอให้ใบหวีพี่น้องนี่ นะครับ รอใบเลี้ยงมันแห้งจนเขามันแก่เต็มที่พี่น้องจะค่อยรดน้ำจากแปลงนานะครับ นาเฮามัน นะครับมันรดน้ำออกง่ายอยู่พี่น้องนะครับนา พี่น้องเฮาที่อยู่แปลงข้างบนนะครับเพิ่นก็สูบหาซื้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้สูบขังนะครับเพิ่นบ่ได้สูบขัง เนี่ยพี่น้องนี่คือข้าวหอมมะลิ105ครับพี่น้อง นะครับ รอบแรกคือใส่ปุ๋ย 16 20 0นะครับจำนวน 3 ถุงนะครับก็คือ 150 กิโลกรัม นะครับต่อ 10 ไร่คือ 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พอช่วงข้าวอายุ 90 วันนะครับ พี่น้องใส่ปุ๋ยรับรวงสูตร นะครับเป็นสูตร 15 5 25 นะครับตาท้องแพะครับพี่น้อง ตอนแรกที่เคยใส่ปุ๋ยรับรวงนี่สิใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ของตา กระต่ายพี่น้องพอดีไป เบิ่งแล้วนะครับ ปุ๋ยมันเบิดนะพี่น้องสหกรณ์นะครับ ปุ๋ยเบิด นะครับ ปุ๋ยเบิดนะครับ ก็เลย เพิ่นแนะนำให้ใส่ปุ๋ยรับรวงสูตร 15 5 25 นะครับ ตาทองแพะพี่น้อง ราคา 1,120 บาทนะครับ พี่น้องก็เลยลองเอามา ใส่เบิ่งนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าสูตรตัวท้ายมันสูงพี่น้อง นะครับ สูตรตัวท้ายมันสูงก็คือ ปุ๋ยรับรวงเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ ข้าวกำลังจะสร้างเมล็ดนะพี่น้องข้าวจะสร้างเมล็ด เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะใช้ นะครับธาตุอาหารก็คือโพแทสเซียม สูงครับพี่น้องนะครับ สูงนะครับเนี่ยเราก็เลยต้องเน้น ไปที่ตัวท้ายพี่น้องนะครับ ตัวแรกก็คือไนโตรเจนกับตัวที่สองฟอสฟอรัส ก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้ปริมาณที่ น้อยลงนะพี่น้องนะครับนะ น้อยลงนะครับ ก็เลย ใช้ปุ๋ยท้องแพะนะครับ ปุ๋ยรับรวงสูตร 15 5 25 นะครับ 3 ถุงพี่น้องก็150 กิโลกรัมต่อ 10 ไร่ก็คือตก 15 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูผลผลิต ตอนเกี่ยวครับพี่น้องนะครับนี่หนาตึบเลยพี่น้องนี่ นะครับหนาตึบเลยนะครับเขาโอ้นะครับนี่นะครับ บางคนก็ นะครับ หว่านกะสิหว่าน ประมาณ 10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ว่า พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยบ่ค่อยสั่งดอกพี่น้อง เวลาเขาหว่านนี่เขาก็สิใช้ระบบ นะครับ ตวงพี่น้องถังสีหนึ่งถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวเนี่ยจะประมาณ 12 กิโลนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้าวหอมมะลิ 105 ก็น้ำหนักบ่หนีกันดอกพี่น้องผู้ใดว่าน้ำหนัก หอมมะลิ 105 นี่นะครับน้ำหนักเบานี่นะครับ ผมลองชั่งดูแล้วก็บ่หนีกันพี่น้องนะครับ ตกถังสีหนึ่งพูนนิดนึงนะพี่น้อง นะครับพูนนิดนึงบ่ต้องปาดนี่ประมาณ 12 กิโลกรัมต่อถังสีครับพี่น้องนะครับ นี่คือข้าวหอมมะลิ 105 ครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ สังเกตเบิ่งเขาเฮาบ่ล่มได้พี่น้องนี่นะครับส่วนมากบ่ล่มจะมีล่มอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องหม่องมันงามๆจะมีอยู่พี่น้องครับนี่มันทายบ่เห็นนะครับ แต่โดยรวมๆเนี่ยผมว่า 90%นี่บ่ล่มครับพี่น้องนี่ครับบ่ล่มครับนี่นะครับ นะครับ นาแปลงนี้นี่ สมัยก่อนเวลาใส่ปุ๋ยรอบแรก ข้าวอายุ 1 เดือนเนี่ยพี่น้อง ที่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ตอนหลังนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยน เพราะว่านาเฮานี่เป็นนางามอยู่แล้วพี่น้อง เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ย 16-20-0 นะครับ แทนการใส่ปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับ เพื่อป้องกันเนี่ยพี่น้อง ปุ๋ยมันงามโพดนะ คือใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วนี่ ลำต้นเขาจะอ่อนแอพี่น้องนะครับ ลำต้นเขาจะอ่อนแอนะครับ ข้าวส่วนมากสิล้มนะพี่น้อง เพราะว่ามันงามโพดนะพี่น้องนะครับ อัตราการใส่ปุ๋ยยูเรีย ผมว่าก็ใส่ ถ้าเกิดนางามมาใส่ประมาณ 5 กิโลกรัมต่อไร่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องบ้านเฮาก็มักใส่ปุ๋ยยูเรียเป็นหลัก เพราะว่าหนึ่งก็คือ สอบหนึ่งมันใส่ได้หลายพี่น้อง สอบหนึ่งใส่ได้นะครับ ถึง 5 ไร่จ้ะพี่น้องนะครับ ถึง 5 ไร่นะครับ แล้วก็ราคาปุ๋ยยูเรียก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่น้องตอนเนี้ย 800 บาทพี่น้องตอนนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ มันลงมาหน่อยนึงพี่น้อง อยู่ประมาณ 800 บาทนะครับ ถ้าเกิดใส่สูตรอื่นเนี่ย มันต้องใส่เผื่อในนิดนึงนะพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดใส่อย่างเช่นปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะ ถ้าเกิดนา 10 ไร่อาจต้องใช้ 2 ถุงนะพี่น้องนะครับ 2 ถุงนะครับ ถ้าเกิดใช้ปุ๋ยสูตร 16-20-0 เนี่ย ต้องใส่นะครับ 3 ถุงนะครับ 3 ถุงพี่น้อง ราคามันก็จะต่าง ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าบ่หลายแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับนะครับ ผลผลิตที่ออกมานะครับ แล้วก็สองก็คือนะครับ ให้ลำต้นมันแข็งแรงบ่ล้มนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ระยะสำคัญก็คือระยะที่ข้าวกำลังตั้งท้องนะพี่น้อง แล้วมันล้มเนี่ยพี่น้องนะครับ กำลังข้าวระยะสำคัญก็คือช่วงที่ข้าวกำลังจะออกรวง เขาเอิ้นว่าร่มผ่ามานนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ของเฮานี่ เห็นบ่ครับนี่ ข้าวออกรวงแล้วมันก็ส่วนมาก มันก็ยังบ่ทันล้มพี่น้องนี่ บ่ล้มพี่น้องนะครับ การใช้ปุ๋ยก็ต้องเบิ่งแต่ละพื้นที่ แปลงนาแต่ละแปลงบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ นาโคกนาทามเด้อพี่น้องนะครับ นาโคกนาทาม ถ้าเกิดเป็นนาโคกดินบ่ค่อยดี เป็นดินทรายแน่จ้ะพี่น้อง เวลาเขาเรียกว่านาเปลืองปุ๋ย เวลาใส่ปุ๋ยแป๊บๆเนี่ยนะครับ ปุ๋ยเบิดเร็วพี่น้องนะครับ พืชดูดไปกินไปใช้อาหารเร็ว ดูดซึมลงดินเร็วนะครับ ก็ต้องได้เติมปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็คือใส่ให้ปริมาณน้อยพี่น้องนะครับ ปริมาณน้อยนะครับ ใส่ บ่อยครั้งนะพี่น้องนะครับ บางคนอาจจะใส่ปุ๋ย ถึง3รอบเลยพี่น้องนะครับ รอบหนึ่งรอบที่2แล้วก็มาค่อยใส่ปุ๋ยรับรวงรอบที่3ก็ได้ครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ มาพี่น้องมาดูแปลงนา ข้าวหอมมะลิ105นะพี่น้อง อันนี้คือเปล่งน้ำให้มัน ออกมาทางไฮ่เขินนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เนี่ยนะครับ แปลงนา นะครับนะฝั่งขวามือนี่ นะครับ พื้นที่มันซี นะครับเขินหรือสูงหน่อยนึงพี่น้องนะครับ นี่สูงหรือเขิน หน่อยนึงนะครับ น้ำมาฮอดบันไดพี่น้องก็เลยต้องดันน้ำ ขึ้นมาให้ถึง เนี่ยพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ105ครับพี่น้องเบิ่งดูครับนี่นะครับ มันจะมาตัดหญ้าก็เห็นอากาศฝนเนี่ย เลยยังไม่ได้มาตัดเลยพี่น้องครับนี่นะครับ สงสัยจะมาตัดอยู่นะพี่น้องตัดบ่ให้ หญ้ามันเฮืองหลายพี่น้องครับนี่เขาจะได้เดินแบบ สะดวกนะครับ เดินแบบปลอดภัยนะครับบ่ต้องระวัง เนี่ยบ่ต้องระวังเรื่อง งูนี่นะพี่น้องนะครับนี่บางที โดยปกติแล้ว งูเนี่ยมันบ่อยู่ดีมันไม่ได้มากัดท่านพี่น้อง ยกเว้นเฮาเนี่ยไปเหยียบเขาพี่น้องนะครับ เขาก็กัดแบบ ป้องกันตัวนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ย เราเนี่ยต้อง เป็นคนระวังเขาเลยพี่น้องนะครับเนี่ยนี่ครับนี่ ตัดพี่น้อง ตัดให้มันย่างง่ายครับนี่พี่น้องนี่นะครับ ทางขวามือนี่ก็เป็น นะครับนี่ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวพี่น้องสังเกตว่าครับนี่ ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวเวลาออกรวงนี่นะครับเนี่ย นะครับ เขาจะออกดำๆพี่น้องข้าวเหนียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้าวจ้าหรือหอมมะลินะพี่น้องนี่นะครับ ออกขาวๆแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ นี่คือทางขวามือเนี่ยเป็นนาของพี่น้องเฮาเป็นนาข้าวเหนียวกข6พี่น้อง ของเฮาแปลงซ้ายมือเนี่ยเป็นหอมมะลิ105ครับ นะครับ พี่น้องนะครับนี่ นะครับ เดินตรวจแปลงนะเพิ่นก็สูบเพิ่นสูบน้ำห้านซื้อพี่น้องบ่ได้สูบน้ำขังดอกครับนี่ เราก็ตัดพี่น้องนี่ตัดให้มันย่างง่าย เดินง่ายพี่น้อง ยังค่อยบ่อันตรายสำหรับการเดินตรวจแปลงนาพี่น้องเนี่ยโอ้ น้ำก็ตอนแรกคิดว่าจะบ่พอก็สิพออยู่ดอกพี่น้องเนาะนะครับนี่เพราะว่าข้าวออกรวงแล้วนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับนี่นะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ แปลงนี้มันทั้งขวามือมันหาไร่พี่น้องแปลงทั้งขวานะครับ แถว ขวามือหาไร่แถวนี้นะครับ นี่ก็หาไร่ นะครับ พี่น้องนะครับ แปลงนา คาดเอาไว้ว่า น่าจะเป็นต้นเดือนธันวาคมนะพี่น้องนะครับ นี่เพราะว่าเดี๋ยวนะครับมื้ออื่นออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับพรุ่งนี้ออกพรรษาแล้ววันนี้วันที่28นะครับ ขึ้น14ค่ำเดือน11ครับพี่น้องมื้ออื่นก็15ค่ำเดือน11โอ้ของนายเขียนพี่น้องเอ้ยตอนแรกนะครับเบิ่งบ่งามปานใดพี่น้องนี่นะครับเพราะตอนนี้นะโอ้โอเคพี่น้องนี่ผ่านนะครับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามืออาชีพเขาเพิ่นรู้ว่าเวลานี้คนเฮ็ดอิหยังแบบใดนะพี่น้องนะครับเพิ่นบ่เร่งนะครับเนี่ยเพิ่นบ่เร่งนะครับบ่ต้องไปเร่งพอถึงเวลาเฮานะครับ สูบน้ำใส่แล้วก็เอาปุ๋ยมาโปรยๆนะพี่น้องเนี่ยเขาก็สิขึ้นเองพี่น้องเนี่ยบ่ต้องไปเร่งช่วงแรกนะครับช่วงแรกนี่เราปล่อยแห้งเลยพี่น้องเนี่ยปล่อยแห้งปล่อยแล้งนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้โอ้โอเคพี่น้องนี่ดีๆครับนะครับนี่ทางขวามือนี่หอมมะลิ105ของเขาพี่น้องนี่มีน้ำอยู่พี่น้องนี่นะครับน้ำก็นี่แหละนะครับน้ำฟ้าน้ำฝนต้นนึงกับน้ำจากพี่น้องเขาสูบเนี่ยพี่น้องมันซึมลงมาครับเนี่ยนะครับ ซึมลงมานะครับนี่หอมมะลิ105พี่น้องนะครับ เดินตรวจแปลงครับพี่น้องนะครับราคาข้าวเห็นหลายๆพื้นที่ว่าหอมมะลิราคาลงกันพี่น้องลงนะครับก็จะเป็นธรรมชาตินะพี่น้องเนาะนะครับส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเกี่ยวกับอะไรนี่นะความชื้นนะพี่น้องนะครับความชื้นน้ำแต่ว่าผู้ใดที่บ่ฟ้าวพี่น้องเพราะว่าเขาหน้าปีส่วนมากบ่ค่อยมีไผขายสดปานใดนะพี่น้องบ่ครับส่วนมากจะเอาไปตากพี่น้องนะครับเอาไปตากนะครับเอาไปตากนะครับปีนี้นะครับน่าจะเริ่มเกี่ยวกันนี่แหละพี่น้องเดือนธันวาคมนี่แหละเริ่มลงเกี่ยวข้าวกันพี่น้องคงจะเกี่ยวหอมมะลิก่อนนะครับเนี่ยหอมมะลิก่อนนะครับ อัตราการหว่านข้าวนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวก็คงจะใช้ 10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหอมมะลินี่อาจจะต้องหว่าน นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงพี่น้อง 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เพราะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสิหว่านนะครับหว่านหนากว่าข้าวเหนียวน้อยนึงพี่น้องนะครับ ผมก็สังเกตเบิ่งนะนะครับ เนี่ยพี่น้องข้าวเหนียวนี่หว่านหนาบ่ดีพี่น้องนะครับเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ย เป็นข้าวกข6ครับพี่น้องข้าวเหนียวกข6นะครับเนี่ย เริ่มร่มพี่น้องเริ่มร่มแล้วนะครับ เริ่มร่มแล้ว พอดีมันมีปุ๋ยเหลือน้อยนึงเป็นยูเรียพี่น้องนะครับใส่นาแปลงติดบ้านพี่น้องนะครับก็เลยเอามาผิวๆรอบที่สอง เขาฉีดยาฆ่า หญ้าพี่น้องนะครับฉีดยา ฆ่าไอ้ หญ้า หนวดปลาดุกครับพี่น้องหนวดปลาดุก พอดีเอาด้านหน้ามันขาดหน่อยนึงก็เลยเอามาฉีดนะครับก็เลยเอายูเรีย นะครับมาผิวๆหน่อยนึงอ่ะพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ แต่พอถึงเวลาแล้วโอ้เนี่ยพี่น้องนะครับนี่นะครับ มีเขาร่มหน่อยนึงพี่น้องเขาเหนียวกข6นะครับ แต่เขามะลิ105เนี่ยโอ้บ่ร่มพี่น้องนะครับนี่ พี่น้องลองมาดูครับเนี่ยพี่น้องโอ้ ครับครับนี่คือข้าว มะลิ105พี่น้องครับเนี่ย ตัดหญ้าได้แถวเดียวพี่น้องนะครับเนี่ยอีกแถวหนึ่งยังไม่ได้มาตัดเนี่ย นี่ครับพี่น้องโอ้ครับครับลมหน่อยนึงพี่น้องลมหน่อยนึง ก็นะครับ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะเบิดเดือน ตุลาคมนะพี่น้องจะเบิดเดือน11แล้วจะเป็นเดือน12ได้พี่น้องที่นี่ นะครับลอยกระทงแล้วปลายเดือนพฤศจิกายนพุ่นละพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวนะครับลงเกี่ยวข้าว นะครับเบิ่งภาวะอากาศเราก็จะมีฝน นะครับฝนฟ้าคะนองนะพี่น้องจนถึงพุ่นละสิ้นเดือน ตุลาคมนะพี่น้องสิ้นเดือนตุลาคม นะพี่น้อง บ่ได้มานา 2-3 มื้อพี่น้องนี่นะครับ ได้มานา 2-3 มื้อ นะครับ นะครับ น่าจะข้าวหอมมะลิ105น่าจะออกรวง ประมาณ 90% แล้วครับพี่น้องเนี่ยดูด้วยสายตานะครับ 90% ครับพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวกข6น่าจะใกล้เคียงกันพี่น้องนะครับ 90% คือกันพี่น้องนี่ครับนี่คาดว่านะครับอัตราการ ออกรวงนะพี่น้องนะครับ 90% กันนะครับเนี่ย นะครับอีกอย่างน้อยนี่ นะครับ เนี่ยพี่น้องจับเบิ้งเมล็ดนี่ เนี่ยเริ่มแข็งแล้วพี่น้องเนี่ย เริ่มเมล็ดเริ่มแข็งนะครับเนี่ย บางคนก็เอื้อนว่าเขากลมเราหางใสเราช่วงนี้เขาก็ รดน้ำเลยพี่น้องนี่นะครับรดน้ำเลยนะครับ แต่ว่ามันมีชุดหลังๆที่ นะครับเพิ่ง ออกรวงก็มีนะพี่น้องนะครับเขาก็เลยนะพี่น้องรอใบหวีเนี่ยเพิ่นว่าใบเลี้ยงนะพี่น้องเนี่ยมันแห้งพุ่นละพี่น้องเขายังค่อย นะครับเปล่งน้ำรดน้ำพี่น้อง โมนาเกินกลางเดือนนะพี่น้องนะครับนี่ผมว่ากลางเดือน นะครับกลางเดือนตุลาคมนะพี่น้องนะครับ ข้าวน่าจะ เริ่มเหลืองพี่น้องนะครับข้าวน่าจะเริ่มเหลืองนะครับ พอดีมาเจอเซียนมิวพี่น้องเซียนมิว มายามตรงเต้น เพิ่งบ่าย 3ตอนไหนพี่น้องนะครับ มายามตะเวียนแท้ เซียนมิวนะครับใส่ไปหลายหม่องพี่น้องเนี่ยมาดูพี่น้องมาดู เนี่ยมาดูอุปกรณ์การหาปลาของ เซียนมิวพี่น้องนี่นะครับนี่ นะครับหาปลาของเซียนมิวโอ้ ยังได้ยินเสียงปลาโดดอยู่พี่น้องแสดงว่าปลาก็ยังบ่ทันลงบันไดพี่น้องนี่นะครับมันยังบ่หนาว โอ้ย นะครับ ยังบ่หนาวครับเนี่ย เดินตรวจแปลงนาพี่น้องอู้ข้าวทางขวามือ หอมมะลิ105นะครับเนี่ยพี่น้อง นะครับเริ่มกลมแล้วพี่น้องนี่นะครับนี่ ข้าวก็จะเริ่มสร้างแป้งนะพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ สร้างแป้ง น้ำหนักมันก็จะเนี่ยพี่น้องเนี่ยนะครับงุ้มเพิ่นว่าเขามันก้มพี่น้องเห็นว่าครับนี่ก้ม นะครับเริ่มสร้างแป้งข้าวก็มีน้ำหนัก นะครับเนี่ยนะครับ จับดูเมล็ดพี่น้องเนี่ยเริ่มแข็งๆแล้วนะครับ อากาศยังร้อนอยู่พี่น้องเลยยังเอาอยู่นะครับยังเอาอยู่เนี่ย ถ้าเกิดยังเอาอยู่แบบนี้นะครับ ก็หมายความว่า นะครับฝนพี่น้องฝนพายุคะนองนะครับมันก็ยังจะมีฝนอยู่นะพี่น้อง นะครับถ้าเกิดเป็นฤดูหนาว นะครับแบบ 100% นะพี่น้องพุ่นนะลมจะมาจากทางทิศเหนือพี่น้องนะครับเนี่ย ลมร้อนเนี่ยมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้พี่น้องนะครับตะวันตกเฉียงใต้มาจาก นะครับหอบเอาความชื้นจากนะครับ มหาสมุทรอินเดีย นะครับ อันดามันพี่น้องหอบขึ้นมานะครับ บนฝั่งแล้วมาปะทะกับมวลอากาศเย็น นะครับ ที่พัดมาจาก ประเทศจีนนะพี่น้องทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองพี่น้องนะครับ ความกดอากาศสูงก็คืออากาศเย็น ความกดอากาศสูงก็คือ อากาศมันหนักอะพี่น้อง อากาศหนาวมันหนักนะครับ มันก็สิอยู่นะครับ สิอยู่ต่ำนะพี่น้อง ส่วนอากาศร้อนนะมันลอยตัวขึ้นสูงๆนะครับ เอิ้น นะครับ ความกดอากาศสูงใส่พี่น้องนะครับ จากทะเล นะครับ จากทะเล อันดามันนะพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ มาตรวจดูแปลงนาข้าวนะครับ วันที่ 6 เนี่ยจะครบ 120 วัน 4 เดือนนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ 120 วัน 4 เดือน นะครับ นี่พี่น้อง นะครับ น้ำก็ยังมีอยู่พี่น้องนี่ น้ำมีอยู่นะครับนี่ นะครับ น้ำมีอยู่ นะครับ ความต้องการน้ำช่วงเวลานี้ก็คงจะหน่อยแล้วล่ะพี่น้องครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้มัน นะครับ เต็มๆพอดี ใบหวีก็จะเริ่มเปล่งน้ำลงมาข้างล่างพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คุณครับ